สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กันใน EP ที่ 144 นะคะ กับมิ้นจัง ก็ EP นี้เขาก็มีชื่อตอนว่าภารกิจที่ไม่ธรรมดานะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย รายละเอียดของวิชาเซียนวายุสวรรค์นั้นดูคุ้นเคย และเมื่อคิดเกี่ยวกับมัน มันเป็นวิชาที่มีธาตุลม ดังนั้นแล้วจึงมีเพียงสิ่งที่เขาเรียนรู้จากกระบวนวายุทั้งสี่และฝ่ามือลมลี้ลับ กระทั่งฝ่ามือวายุอัศนียังมีธาตุลมเป็นพื้นฐานในการเรียกสายฟ้า ดังนั้นหลังจากอ่านเพียงหนึ่งครั้ง เจ้าเฟิงจึงสามารถทำความเข้าใจได้1 ถึง 2ส่วนของมัน หากมีผู้อื่นในสำนักอยู่ที่นี่ พวกเขาย่อมตื่นตะลึง ความแตกต่างระหว่างแต่ละระดับนั้นมากมายนัก และวิชามนุษย์ระดับต่ำคือวิชาเซียนในโลกมนุษย์ สำหรับศิษย์ของสำนักแล้ว วิชามนุษย์ระดับต่ำนั้นไม่ได้ยากที่จะทำความเข้าใจเพียงแค่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนจนเข้าขั้นสุดยอดเท่านั้น แต่ทว่าความยากของวิชามนุษย์ระดับกลางนั้น มันมากกว่าระดับต่ำ2เท่า ศิษย์สายในธรรมดามีเพียงวิชามนุษย์ระดับกลางหนึ่งวิชา และน้อยคนนักจึงจะมีถึงสอง สำหรับวิชามนุษย์ระดับสูงนั้นมีเพียง100ถึง200วิชาในสำนักจันทร์สลาย กระทั่งศิษย์ที่อยู่ในระดับต่ำกว่านภาที่สี่ได้ระดับ มันก็ยังยากที่จะทำความเข้าใจ ดังนั้นแล้วจึงมีศิษย์หลักเพียงไม่กี่คนที่มีพรสวรรค์ ความสามารถและความเข้าใจสูง จึงจะได้รับอนุญาตให้เรียนรู้วิชามนุษย์ระดับสูง เจ้าเฟิงเพียงแค่อ่านมันครั้งเดียวและสามารถเข้าใจได้1ถึง2ใน10ส่วนของมัน มันเป็นเพราะ2เหตุผลหลัก 1. หลังจากดวงตาซ้ายของเขาได้พัฒนาขึ้น ความสามารถในการเข้าใจของเขาก็สูงขึ้น วิชาส่วนมากที่เจ้าเฟิงเพิ่งฝึกฝนนั้นคล้ายคลึงกับวิชาเซียนวายุสวรรค์ ในวันเดียวกันนั้น เจ้าเฟิงได้เริ่มฝึกฝนวิชาเซียนวายุสวรรค์ เขายังได้อ่านฉบับง่ายๆของมัน วิชาวายุอบสวรรค์ กฎของสำนักกล่าวเอาไว้ว่า วิชาในตำหนักลวงนั้นต้องไม่ถูกแพร่งพรายออกไป หรือมิเช่นนั้นพลังฝึกตนของคนผู้นั้นจะถูกทำลาย เจ้าเฟิงไม่ได้รับอนุญาตจากสำนัก และแม้ว่าวิชาจะไม่ถูกแพร่งพราย มันก็ยังเป็นปัญหาหากถูกค้นพบ วิชาฉบับง่ายวายุอบสวรรค์จะสามารถปกปิดมันได้ ครึ่งวันต่อมา เจ้าเฟิงได้เข้าสู่พื้นฐาน และปราณแท้ในร่างของเขาได้คล่องแคล่วว่องไว2วันต่อมาปราณแท้ทั้งหมดของเขาได้กลายเป็นปราณแท้วายุสวรรค์ เด็กหนุ่มได้ทดสอบปราณนั้น และการควบรวมของปราณแท้วายุสวรรค์นั้นรวดเร็วเป็นอย่างมาก และมันยังมีความแหลมคมของกระบวนท่าเสี้ยววายุอีกด้วย แต่ทว่ามันไม่ได้ลึกล้ำอย่างมากนัก ยิ่งเขาฝึกฝนมากเท่าไหร่ เด็กหนุ่มก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเท่านั้น วิชาเซียนวายุสวรรค์นี้ได้มีความเข้าใจของสามกระบวนท่าแรกของกระบวนท่าวายุทั้งสี่ ปราณแท้ของมันนั้นคล้ายคลึงกับพลังภายในของนภาลอยล่อง รวดเร็ว คล่องแคล่วและแหลมคม เจ้าเฟิงพลันตระหนักได้ว่ากระบวนท่าของวิชาเซียนวายุสวรรค์นั้นคือกระบวนท่าเดียวกันกับฝ่ามือลมลี้ลับ แม้ว่ากระบวนท่าเซียนวายุสวรรค์จะฝึกฝนปราณแท้ มันก็ยังมีกระบวนท่าอยู่ และหนึ่งในนั้นนามว่ากระบวนท่าพายุคมมีด นั่นได้คล้ายคลึงกับฝ่ามือลมลี้ลับเป็นอย่างมาก กระทั่งฉบับง่ายวิชาวายุอบสวรรค์ยังมีกระบวนท่าที่คล้ายคลึงนามว่าฝ่ามือคมมีดหมุน หรือหลันเสี่ยวหยวน ได้ฝึกฝนวิชาวายุโอบสวรรค์หรือวิชาเซียนวายุสวรรค์กัน เจ้าเฟิงคิดในขณะที่ภาพได้ฉายขึ้นในสมองของเขา หลันเสี่ยวหยวนนั้นค่อนข้างเด็ก แต่ทว่ากลับเกือบจะเข้าไปยังนภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ หากนางได้ฝึกฝนวิชาเซียนวายุสวรรค์ เช่นนั้นคนหนุนหลังของนางย่อมไม่ธรรมดา เด็กหนุ่มหยุดคิดเรื่องไร้สาระและโคจรปราณแท้วายุสวรรค์อีกครั้ง ยิ่งเขาโคจรมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งค้นพบความน่าสะพรึงกลัวของมัน ด้วยวิชาเซียนวายุสวรรค์เป็นพื้นฐาน ฝ่ามือวายุอัสนีของเขาได้อยู่ในระดับใหม่โดยสิ้นเชิง ในเวลาเพียงไม่กี่วัน พลังฝึกตนของเจ้าเฟิงก็ได้มั่นคงในขั้นสุดยอดของนภาที่หนึ่งแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เมื่อเขาได้เรียนรู้วิชาเซียนวายุสวรรค์และฝ่ามือวายุอัสนี เด็กหนุ่มเชื่อว่าไม่มีผู้ใดภายใต้นภาที่สามแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณจะสามารถคุกคามเขาได้ กระดูกของเด็กหนุ่มนั้นค่อนข้างฝืดเคือง หลังจากฝึกตนติดต่อกันเป็นเวลา2-3วัน เมื่อเขาเดินออกจากประตูเขาก็พบกับจดหมายพิเศษที่แปะอยู่บนประตูและมีรูปจันเสี้ยวอยู่บนนั้น เจ้าเฟิงรู้ว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงจดหมายนี้เป็นภารกิจที่ถูกมอบหมายโดยสำนัก และเขาต้องสำเร็จให้ได้ทุกๆ2เดือน ศิษย์สายในจำต้องทำภารกิจอย่างหนึ่งให้สำนัก และเมื่อทำสำเร็จ พวกเขาจะได้รับแต้มสนับสนุน และผลึกเริ่มต้นจำนวนหนึ่งเป็นของรางวัลหากพวกเขาล้มเหลว แต้มสนับสนุนจำนวนหนึ่งจะถูกลด และหากคนผู้นั้นทำผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง พวกเขาอาจจะถูกไล่ออกจากสำนักได้ หน้าที่ของสำนัก ดวงตาของเด็กหนุ่มเปล่งประกายระลิกขณะที่เขาเปิดจดหมาย เมื่อสำนักได้มอบหมายภารกิจ พวกเขามักจะพิจารณาพลังฝึกตนของคนผู้นั้น ดังนั้นแล้วศิษย์ที่อ่อนแอกว่าจะได้ไม่เจอภารกิจที่ยากเกินไป ภารกิจที่ยากกว่าจำนวนหนึ่งต้องการเป็นคนกลุ่มที่จะทำให้สำเร็จ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เจ้าเฟิงได้รับภารกิจ เขาจึงตื่นเต้นและคาดหวังเล็กๆ ภารกิจ หาต้นกำเนิดของโรคติดต่อในตระกูลซิ่ง และหาสาเหตุการตายของหัวหน้าตระกูลซิ่งเฉิน รางวัลพิเศษจะได้รับเมื่อพบฆาตกร ภารกิจนั้นเรียบง่ายเป็นอย่างมาก และมีคำอธิบายเกี่ยวกับตระกูลซิ่น เจ้าเฟิงรู้เกี่ยวกับตระกูลซิ่น เมื่อมันเป็นหนึ่งในตระกูลใหญ่ในจักรวรรดิเมคาหัวหน้าตระกูลซิ่งเฉิน ได้อยู่ที่นภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เช่นเดียวกับเจ้าเมืองกวานจิน เมื่อรวมพลังของทั้งตระกูลซิ่นแล้วอาจจะเทียบเท่าได้กับตำหนักกวานจิน ในเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันได้มีโรคติดต่อแปลกประหลาดเกิดขึ้น และหัวหน้าตระกูลได้ตายลง บุตรชายทั้งสองได้สู้กันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าตระกูล จดหมายได้มีคำเตือนเอาไว้ มีร่องรอยของผู้ฝึกตนจากจักรวรรดิอื่น หากเป็นศัตรูที่ไม่อาจรับมือได้ สามารถถอยและขอความช่วยเหลือจากสำนักได้ ระดับภารกิจ 2.5 ดาว มีโอกาสที่จะเพิ่มเป็น 3 ดาว ภารกิจของสำนักนั้นมีทั้งหมด 7 ดาว และทุกๆดาวที่ได้แทนที่ 7 นภา 2.5 ดาวนั้นหมายความว่าคนผู้หนึ่งจำต้องอยู่ในนภาที่ 3 หรือผู้ฝึกตนในนภาที่ 2 จำนวนมาก ภารกิจนี้เป็น 2.5 ดาว ไม่ใช่สิ่งที่เด็กใหม่ควรได้รับ ประกายแสงส่องระลิกในดวงตาของจ้าวเฟิง และเช่นที่เขาคาด เขาพบว่าสมาชิกคนอื่นของกลุ่มนั้นก็คือ หวงอิน ซู่เหริน เซี่ยวซุน จ้าวเฟิงและหลินฟ่าน หัวหน้าหวงอิน ขั้นสุดยอดในนภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ รองหัวหน้าซู่เหริน นภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เมื่อมองไปยังสมาชิกของกลุ่มแล้ว จ้าวเฟิงก็มีความรู้สึกแปลกๆว่าภารกิจในครั้งนี้นั้นไม่ธรรมดา จากเบื้องหน้ามันดูเป็นภารกิจที่ถูกนำโดยศิษย์สองคนในนภาที่สอง และอีกสามล้วนเป็นยอดฝีมือในนภาที่หนึ่ง โดยเฉพาะเมื่อจ้าวเฟิงและหลินฟ่านต่างเคยเป็นศิษย์สายนอกอันดับหนึ่งมาก่อน การจัดกลุ่มเช่นนี้นับว่าเหมาะสม แต่ทว่าเมื่อคิดให้ลึกลงไป พวกเขาจะพบว่าซู่เหรินได้มีปัญหากับจ้าวเฟิงและหลินฟ่าน ส่วนเสี่ยวซุนนั้นได้ตัดความสัมพันธ์กับทั้งสองแล้วเช่นกัน หัวหน้าทีมหวงอินมีพลังฝึกตนสูงที่สุด แต่ทว่าจ้าวเฟิงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย รางวัลภารกิจสำเร็จข้อกำหนดพื้นฐาน 100 ผลึกเริ่มต้นจำลอง 100 แต้ม สนับสนุนฆ่าฆาตกรได้ 200 ผลึกเริ่มต้น และ 200 แต้มสนับสนุน อย่างน้อยรางวัลก็เยอะ จ้าวเฟิงเค้นเสียงเย็น ศิษย์น้องจ้าว ในตอนนั้นเองที่หลินฟ่านได้มาหาเด็กหนุ่ม จดหมายที่เหมือนกับของจ้าวเฟิงอยู่ในมือของเขา ชายหนุ่มมุ่งตรงเข้าเรื่องไปในทันที เจ้าคิดยังไงเกี่ยวกับภารกิจนี้ ภารกิจคงไม่ราบรื่นหากมีเพียงแค่เราสองคน โอกาสที่จะทำสำเร็จอาจกระทั่งมากกว่า จ้าวเฟิงเอ่ยพร้อมรอยยิ้มล้ำลึก หลินฟ่านนิ่งอึ้งไปเล็กๆ ความหมายของอีกฝ่ายนั้นชัดเจน ความแข็งแกร่งโดยรวมของกลุ่มนั้นมากนัก แต่ทว่าความเป็นศัตรูในกลุ่มนั้นได้ทำให้พวกเขาไม่อาจจะร่วมมือกันได้ดี เด็กหนุ่มเลือกที่จะรับภารกิจนี้คนเดียวโดยมีหลินฟ่านช่วยมากกว่า ผู้ใดคือหวงอิน จ้าวเฟิงเอ่ยถาม หวงอินเป็นหัวหน้าของกลุ่ม คนผู้นี้ครองอันดับสามในบรรดาศิษย์ในนภาที่สองแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ และเขาดูเหมือนจะรู้จักกับหยวนจื่อ หลินฟ่านเอ่ยตอบ หยวนจื่อศิษย์ของไห่หยุน หัวใจของจ้าวเฟิงกระตุกดูเหมือนว่าเขาจะคิดถูก หากเขาไม่ผิดพลาด ไห่หยุนหรือผู้อื่นได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับภารกิจการมอบหมาย ดังนั้นภารกิจนี้ย่อมคุกคามชีวิตเขามากกว่าเดิม หัวหน้ากลุ่มหวงอินเป็นยอดฝีมือในนภาที่สอง และรองหัวหน้ากลุ่มคือซู่เหรินผู้ที่มีความขุ่นแค้นกับจ้าวเฟิงและหลินฟ่าน เสี่ยวซุนอาจจะไปเข้าข้างอีกฝ่ายเช่นกัน ภารกิจนี้ได้มีเป้าหมายที่จ้าวเฟิงและหลินฟ่าน จ้าวเฟิงรู้สึกผิดเล็กๆ เพราะภารกิจนี้ควรจะมุ่งเป้ามาที่เขามากกว่าหลินฟ่าน ภารกิจจะเริ่มขึ้นในอีก3 วัน เด็กหนุ่มได้เตรียมตัวเล็กๆน้อยๆ สำหรับอาวุธนั้นเขาได้นำธนูบันไดสุวรรณซึ่งได้รับมาจากตระกูลจ้าวออกมา เขาได้นำมันไปหาช่างตีเหล็กและประเมินได้ว่ามันเป็นอาวุธชั้นครึ่งมนุษย์ หมายความว่ามันเพียงต่ำกว่าดาบจินเย่ของซู่เหริน แต่ทว่าจ้าวเฟิงมั่นใจว่าเมื่อเขาได้ใช้ธนูบันไดสุวรรณ เหล่าผู้ที่อยู่ในนภาที่หนึ่งย่อมไม่ใช่ปัญหา และเขากระทั่งสามารถคุกคามผู้ฝึกตนในนภาที่สองได้ นอกจากนั้นเขายังนำยาแก้พิษและอื่นๆไปด้วย สำหรับภารกิจนี้จ้าวเฟิงได้มีความละเอียดรอบคอบอย่างมาก และได้เตรียมตัวเพิ่มเป็นพิเศษ เขาได้วางแผนสำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อภารกิจนี้อาจจะมุ่งเป้ามาที่เขาและคุกคามชีวิตของเขา สิ่งดีเพียงอย่างเดียวก็คือศิษย์ของไห่หยุนนั้นต้องการเพียงแค่หยุดยั้งการเติบโตของเขา3 วันต่อมากลุ่มของทั้งห้าที่จะตรงไปยังตระกูลซิ่งได้รวมตัวกัน หัวหน้ากลุ่มหวงอินนั้นมีสีหน้าไร้อารมณ์ พวกนายสองคนควรทำตัวให้ดี หากมีบางสิ่งผิดพลาดมันจะเป็นความรับผิดชอบของพวกเจ้า รองหัวหน้าสู้เหรินมองไปยังเจ้าฟึงและหลินฟ่านอย่างเย็นชา เสี่ยวซุนมองไปยังทั้งสองอย่างพึงพอใจ ซึ่งพิสูจน์การคาดเดาของเด็กหนุ่มในเวลาเดียวกัน คนสองคนได้ยืนอยู่บนเนินเขาที่ห่างออกไป2-3 ลี้ ศิษย์น้องหยวน ภารกิจนี้ยากเกินไปสำหรับพวกเขา มันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าพอใจสำหรับเขา ถ้าเขาตาย กวานเฉินนั้นรู้สึกไม่เต็มใจเล็กๆ จบนะคะกับ EP นี้นะคะ ทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามต่อนะคะ